สองพี่น้องจัดฉากทะเลาะชิงเงินกว่า 3 ล้าน เผยก่อเหตุเพราะเจ๊งลงทุนบิตคอยน์ ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าคนที่จะไปลักของเนี่ยต้องระวังนะแต่งเรื่องยังไงเขาก็จับได้ค่ะ
เออ เออครับ อืม
แต่งเรื่องว่าไปรักกันไปเป็นชู้ไปเป็นกิ๊กกันแต่จริง
อ้าว
ๆ แล้วจะไปลักเงินค่ะตำรวจรู้แล้ว
อ๋อข่าวใหญ่ใช่ไหมครับ2 วันที่ผ่านมาโอ้โฮมุกแปลกอืม
จับตัวได้ มุกตื้นๆมุกแป๊กๆที่คุณสุวิทย์บอกประจำเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือพี่น้องสองคนแต่งเรื่องว่าเป็นผัวเมียกันซะอย่างนั้น
อืม อา ครับ
สุดท้ายตำรวจจับได้ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่
เออ
20 เวลา
อืมครับ
11:40 น.ค่ะ ปล้นกันกลางแดดแบบนี้เลยนี่ไรเดอร์ใส่ชุดไปทำเป็นว่าเป็นไรเดอร์
อา
ไปคุยกันกับคนที่อยู่ในรถตู้ค่ะบอกว่าลงมาเลยนะนู่นนี่นั่น
อืม
บอกว่าเป็นกิ๊กเป็นเมียเป็นอะไร จนคนขับรถตู้เขางงไปหมดเลยว่าในคนนี้เป็นใคร
อืมครับ
ในคนนี้ความจริงแล้วเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของคนที่เป็นผู้หญิงแล้วก็อ้างว่า
เออ เออ สำ
เป็นชู้อะไรกันนี่นะ
อา แคชเชียร์แคชเชียร์อืมครับ
ผู้หญิงเนี่ยค่ะเป็นพนักงานบัญชีส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นน้องไม่ได้เป็นอะไรหรอกเป็นแค่น้องชายที่แต่งเรื่องจะมาเอาเงินในรถจำนวน3
เออ อืมครับ
ล้านกว่าบาทค่ะจำนวนเต็มคือ
เออๆ
3,460,000 บาท และเอาไปได้ด้วยสิเพราะว่าคนขับรถตู้เขาตกใจค่ะแล้วก็โดนลูกหลงมาด้วยนิดหน่อยพอได้เงินไปก็เอาไปแนบเลยค่ะขึ้นรถไปนี่รถมอเตอร์ไซคันใช้ก่อเหตุนะคะรถคันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังดีๆนะว่าตำรวจจับได้ยังไงเอาไปแล้วเสร็จแล้วก็เอาขึ้นรถอีกคันหนึ่งเอาไปแอบไว้ที่ป่าอ้อย
อืม อา ครับ อา อื
นี่ตำรวจเขาก็เลยไปตามมานี่ไงนี่แนวขึ้นรถกระบะคันนี้ค่ะเอาผ้าคลุมเรียบร้อยแอบไว้ในป่าอ้อยตำรวจ้ไปตามเจอค่ะว่ารถยนต์คันนี้แล้วก็รถมอเตอร์ไซคันนี้เป็นคันที่ผู้ต้องหาใช้มาก่อเหตุหรือไม่
มครับ เออ โอ เออ อื มครับ
สรุปแล้วนะคะรถมอเตอร์ไซคันนี้ชื่อของผู้ครอบครองรถเป็นน้องชายแท้ๆของผู้หญิงที่เป็นพนักงานบัญชีแล้วอ้างว่าเป็นผัวเมียกันนามสกุลเดียวกันค่ะตรงนี้ตำรวจอ๋อเลยก็คือกุเรื่องพี่น้องคลานตามกันมาจะเป็นผัวเมียกันได้ยังไงใช่ไหมคะสรุปคนที่เป็นเจ้าของรถก็คือนายจตุพลบุญมีสนมอายุ
เป็นไงครับ อ๋อครับ อืม เออ เออ
27 ปีหรือว่าเอ็มค่ะไปทำเรื่องว่าเป็นหึงหวงเมียตัวเองที่เป็นพี่สาวแท้ๆก็คือคุณประภาพรบุญมีสนมหรือว่าบีกับเอ็มเนี่ยพี่น้องกันแน่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ไปหึงหวงแบบนี้ก็โดนจับตำรวจค่ะแกะรอยไปจนถึงบ้านพักที่กบดานกันอยู่2คนพี่น้องไปจับได้แบบละมุนละม่อมแบบนี้เลยเนี่ยเอากดกับพื้นแล้วพี่สาวก็รับสารภาพค่ะบอกว่าที่ทำไปเนี่ย
เออครับ เออ อื มครับ เออ อา เออเพราะ
กุเรื่องแต่งเรื่องช่วยน้องน้องติดเงินติดหนี้หลายที่ค่ะไปเล่นบิตคอยน์แล้วเจ๊งแล้วก็ใช้เงินเกินตัวยังจะซื้อ
อืม อ้าว
iPhone 14 ตั้ง2เครื่อง
เออ
หนี้บานเต็มไปหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยคุยกับพี่พี่เองเนี่ยขนเงินประจำอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพนักงานบัญชีนะคะดูแลเงินทองเงินสดๆเนี่ย
อา ครับ
สรุปแล้วก็ไปฉกเอาเงินมาเลย
อืม
พี่ก็รู้เห็นเป็นใจด้วยค่ะ เงินที่ได้มาตำรวจนับหายไปแค่ไม่กี่แสนนะคะ นับได้
เออ
3,263,500 บาท สรุปแล้ว
อืมครับ
วันกว่าๆ2วันเนี่ยเอาเงินไปใช้นิดหน่อยค่ะติดคุกซะส่วนใหญ่เลยแน่นอนว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะ
เออ โอ้ ครับ
เป็นข่าวดังไประดับประเทศ เอามาแถลงข่าวแบบนี้ คนที่เสียใจที่สุดเป็นใครรู้ไหมคะ
อืม คือครับ
คุณแม่ค่ะ
แม่ครับอืม
ลูกทั้งคู่เลย คุณแม่ตอนนี้นะคะ ขณะนี้กำลังเฝ้ารอดูผู้ต้องหาแล้วก็พูดคุยค่ะ เพราะว่าตำรวจยังไม่ปล่อยตัวมา เอาตัวมาแถลงข่าวจับกุมก่อนนะคะ
อืม
งานนี้ต้องชมตำรวจค่ะว่าเก่งแล้วก็ทำงานเร็วนะคะ
เออ ครับ เออ
ต้องชมตำรวจสภ.บ้านบึงค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเขตของสภ.บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ
เออครับ
จับได้ทั้งรถยนต์รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุ
อืม
แล้วก็รถเก๋งรวมทั้งรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะทั้งสองคนจับได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ เออ
ต้องชื่นชมสภ.บ้านบึงชลบุรีชุดสอบสวนสืบสวนที่เข้าไปจับในห้องพักมาถึงเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะเนี่ย
อืม ครับ เออ อื มครับ
นำตัวมาแถลงข่าวเรียบร้อยแป๊บเดียวเอง
เออนี่นะ
พวกฉกเงินแบบนี้ฉกทองเนี่ยไม่เคยได้ใช้เงินเนาะคุณสุวินเนาะ
ครับ ครับ โอ้ใช่ครับเนี่ยนะไปอยู่ในเรือนจำกันหมดนะครับเนี่ยนะ
เพราะจับได้เร็วมากเลยอะค่ะ อย่าทำเลย
ข่าวแบบนี้เขาเรียกว่าคนคิดสั้นนะครับนี่นะสร้างเรื่อง เงินเรื่องใหญ่นะครับนี่นะอ้าว
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง